สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมา ชิมร้านต้มเลือดหมูที่โด่งดัง ในเชียงรายครับ สหรสนะครับ ต้มเลือดหมูสหรสนะครับ จิงจูฉ่ายนะครับ นี่ก็คือผักจิงจูฉ่ายที่เขาปลูกไว้ด้านหน้าร้านเลยนะครับ สหรส เจ้านี้เป็นสาขาห้าแยกพ่อขุนนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ สาขานี้ มีมานานแล้วนะครับ คนปรุงก็จะปรุงอยู่ตรง ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมมาทานเป็นประจำนะครับ มี หมูสับกระเพาะไส้นะครับ ผมจะสั่ง สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเลือดหมูนะครับ หรือใครจะสั่งรวมก็แล้วแต่นะครับ กินกับข้าวเปล่านะครับ หรือจะกินเป็นก๋วยจั๊บก็ได้นะครับ เส้นก๋วยจั๊บครับ สำหรับร้านนี้ผมชอบ หมูสับนะครับ หมูสับของเขาจะ มีความ อร่อยเฉพาะตัวนะครับ ใส่ผักจิงจูฉ่ายเข้าไปด้วยนะครับ ต้มเลือดหมูนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุง ช่วยแก้โรคได้หลายอย่างนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ จะเป็นร้านเก่าแก่แล้วนะครับ นี่ครับ หมูสับเขาจะ เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ร้านนี้พิเศษอย่างที่ ถูกกว่าสาขาอื่นนะครับ แบบนี้ก็หกสิบบาทนะครับ รวมข้าวเปล่าอีกสิบบาทก็เป็นเจ็ดสิบบาทนะครับ ที่สาขาอื่นจะสตาร์ทที่แปดสิบเลยนะครับ แล้วก็พิเศษหนึ่งร้อยนะครับ ที่เชียงราย นี้มีร้านสหรสต้มเลือดหมูอยู่ สี่สาขานะครับ สำหรับร้านนี้ก็ถูกสุดเลยนะครับ ผมมา ทานบ่อยครับ ภายในร้านกว้างขวาง ดู โปร่งโล่งสบายดีนะครับ ข้าวเขาจะใช้นึ่งเอานะครับ โต๊ะโต๊ะเยอะเลยนะครับ ภายในร้านก็จะ สำหรับสาขานี้ก็จะตกแต่งแบบบ้านๆนะครับ แบบบ้านๆเลย จะไม่เหมือนสาขาที่หอนาฬิกาหรือว่าบ้านดู นะครับ อันนั้นจะแบบเป็นสไตล์แบบ สมัยใหม่หน่อยนะครับ เป็นรุ่นลูกเขานะครับ อันนี้เป็น รุ่นพ่อเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีของโบราณตกแต่ง อยู่ เยอะเหมือนกันนะครับ นายกบรรหารก็เคยมาทานนะครับ มีรูปติดไว้ นี่ครับ สำหรับร้านนี้ก็อยู่ตรง ห้าแยกพ่อขุนนะครับ สหรสต้มเลือดหมู เชียงรายครับ ขอบคุณครับ